สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รักค่ะ มื้อนี้ยายโกศลคนบ้านบ้านก็มากินข้าวเล่าเรื่องเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องฟัง มา มากินข้าวนำกันพี่น้อง กินข้าวกับ เบิ่งติล่ะพี่น้อง หมูค่ะ หมูอบค่ะพี่น้อง กับข้าวสวยเนาะพี่น้อง กินข้าวพี่น้อง หลังจากอดีตสามีเนาะพี่น้องเนาะ เสียชีวิตเนาะ ยายก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลง ทำงานอยู่กรุงเทพฯ ส่งเงินไปให้ลูกเนาะ ส่งเงินไปให้ลูกใช้ ไปให้ลูกเรียน ชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตหัวอกแม่ญิง เลี้ยงลูกต้องส่งต้องเสียให้ลูกกินเนาะพี่น้อง มีก็ส่งหลาย บ่มีก็ส่งน้อย ส่งไปเรื่อยๆ ลูกอะสิเฮ็ดจั่งใด ลูกเราสองคนต้องได้กินต้องใช้แม่นบ่พี่น้อง ต้องกินต้องใช้ ต้องเรียนหนังสือ ก็หาไป ส่งไป ลำบากก็ต้องทน เพราะว่าเฮาเดินทางผิดแล้ว ให้ไปแต่งงานกับคนที่บ่ใช่เนาะพี่น้องเนาะ เหนือชีวิตของคนพี่น้องเอ้ย แต่งกับไผก็เบิ่งดีๆ ระวังเอาเด้อพี่น้อง เจอหาบุญวาสนาบ่ดี บ่มีก็สิไปเจอคนคือยายน่ะ มาเจอคนคือยายนี่ก็ล่องลอยไปล่องลอยมา ไปอยู่ไส ตอนนั้นนะ ตอนนั้นบ้านก็บ่มี เงินก็บ่มีพี่น้อง ทำงานเดือนเดือนหนึ่ง เงินเดือนเหลือบ่ถึงพอ 500 ดอก แต่ว่าก็ดีอยู่ว่า สมัยก่อนเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง เขาก็ให้กินข้าวอยู่ที่ทำงาน บ่คือสมัยคุมื้อ กินข้าวอยู่ที่ทำงาน เงินที่หาได้กันเนาะ ถึงสิน้อยก็บ่ได้หักหยังนะพี่น้อง ก็อยู่ไป อยู่ไปเรื่อย เป็นจั่งใด ชีวิตเฮาต้องสู้ ต้องดิ้นรนเพื่อปากท้องของลูก สิให้ไผล่ะมารับผิดชอบลูกเฮา เพราะลูกเฮาเองเนาะ พ่อแม่ก็ยากจน ก็บ่มีเท่าที่ควร เพิ่นก็เลี้ยงให้ เพิ่นก็ให้กินได้ส่วนหนึ่ง เฮาก็ส่งไปอีกส่วนหนึ่ง ก็ดีอยู่ลูกบ่เกเรพี่น้อง โอ้ ถ้าลูกเกเรเสียใจคักยาย ลูกยายก็ยอมรับอยู่ เขาบ่เกเร ก็โอเคอะ การที่ยายมาอยู่ในกรุงเทพฯ มาเฮ็ดงานเสริมสวยนี่ บ่ได้เป็นช่างง่ายๆ เด้พี่น้อง มันต้องมาเรียนใหม่เบิด พื้นฐานมันจะบ้านนอกนั่นถิ่มเบิด ก็มาเรียนใหม่ เรียนซอย เรียนตัด เรียนฟอกสี เรียนปรับสี เรียนผสมสี เรียนเบิดพี่น้อง เพื่อสิมาถึงมื้อนี้ แม่ก็ว่าถือว่ายายมาถูกทางอยู่ เพราะว่าหยัง มันก็ได้เลี้ยงชีวิตเฮาเท่าคุมื้อนี้เนาะ เฮาก็บ่ได้เดือดร้อน ณ ปัจจุบันนี้ยายก็ได้ไปอยู่ต่างจังหวัดแล้ว มาอยู่บ้านลูกสาวค่ะ มาเทื่อละคราว ชีวิตของคนเฮานะพี่น้อง อย่าไปคิดว่ามันสิสิ้น เดี๋ยวสิมันสิอันนี้ อยู่มาอีกประมาณสักปีสัก 10 ปีเนาะ ยายก็ได้เจอกับสามีคน ณ ปัจจุบันนี่แหละพี่น้อง เขาก็ คนเฮาเนาะ คิดว่าสิจบเรื่องคู่ มันบ่จบหรอกพี่น้อง ในเมื่อเฮายังสาว ยังอายุยังน้อยเนาะ ก็มาเจอกับเขา เจอกับเขาก็ซอยกันหาบกันหาม แต่ว่าเขาก็ลูกติดหลาย ก็ดีตรงว่าเขาเนี่ย เป็นคนบ่กินบ่เล่น เป็นคนขี้ตระหนี่ แต่ว่าลูกเขาก็หลาย เพื่อเฮาสิเลี้ยงลูกเขา ลูกเฮาใหญ่ขึ้นมาคุมื้อนี่ก็ลำบากพี่น้อง ลูกเขาก็หลาย ลูกเฮาก็สองเนาะ ก็ซอยกันเลี้ยง ก็คบตอนแรกก็คบเขาไปพักหนึ่ง เฮาก็เห็นเขาว่า เออ บ่กินบ่เล่น แต่ว่าลูกหลายก็บ่กินบ่เล่น เออ เฮาก็ว่าใช้ได้ คบกันอยู่ประมาณปีหนึ่ง ก็เลยตัดสินใจไปจดทะเบียนสมรสกัน ก็เลยอยู่นำกันจน ณ ปัจจุบันนี้ ตอนนี้ยายก็ได้ไปสร้างบ้านอยู่อุบลกับเพิ่น อยู่กับเพิ่นน่ะ เที่ยวไปเที่ยวมา สร้างบ้านอยู่กับเพิ่น เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนไปมื้อๆ พี่น้อง ปลูกผักกินค่ะ ผักอัน ก็ปลูกผักปลูกผลไม้ทุกชนิด แต่ว่าสวนยายเขาจะลง ลงมันก็บ่ทันอันนี้หลาย บ่ทันเป็นหน่วงเป็นหน่วยซื่อๆ เสียบยอดมาก็บ่ทันเป็น ก็ได้กินแต่ผักใบค่ะพี่น้อง กับบักอึบักแตง บักถั่ว แตงโมได้กินอยู่ แนวอื่นน่ะยังบักม่วง มะม่วง มังคุด มะม่วงบ่ทันได้กินค่ะ มันยังต้นเสียบยอดก็กินค่ะ มาหาลองปีแรก ยายก็ครองเรือนมากับผู้ชายคนนี้เนาะ ณ ปัจจุบันลุงผู้อยู่นำกันคู่มื้อนี้ก็ 26 ปีแล้วพี่น้อง ก็ไผถ้าผิดพลาดในการแต่งงาน เคยมีครอบครัวมาแล้ว ว่ามันบ่ดีบ่ อันนี้เฮาก็คุยกัน เว้ากัน ตกลงกันดีๆ ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตที่แบบเขาชอบ เขาพอใจซะ เฮาก็หันไปมาทางอีกทางหนึ่ง อันนั้นมาจมอยู่กับว่าความฮัก เป็นพ่อของลูก เฮาต้องฮัก เฮาต้องดีกับเขา เฮาต้องอดต้องทน เฮาบ่ฮู้ดอกวันนั้น เขาสิตีเฮาตายบ่ เขาสิซ้อมเฮาจนเฮาสลบบ่ เขาสิเฮ็ดเฮาจนพิกงพิการบ่ ยายก็ดีใจที่ยายได้ตัดสินใจหนีจากพ่อของลูก แล้วก็มาเจอผู้ชายคนนี้ ก็คือลุง ณ ปัจจุบันนี้ เพิ่นก็ดีกับยายอยู่ บางครั้งก็มีเรื่องงอกๆแงกๆเข้ามาในครอบครัวเนาะ ต่างคนต่างมีลูก แต่ว่าเฮาก็อดทน อดทนอยู่นำกันไป ฝากผีฝากไข้กันไป ยามวันศีลวันพระก็พากันไปวัด ก็เก็บค่าเช่ากินแหน่เล็กๆน้อยๆ ลูกก็ส่งให้แหน่ ก็อยู่นำกันมา 25 26 ปีแล้วก็ทุกข์มั่งสุขมั่งก็ทนกันไปเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใด เฮาเคยแต่งผัวแรกเมียแรกก็ยังอยู่นำกันบ่รอด เฮาอยู่กับคนผู้นี้ หาเฮาอยู่กันผิดกันปกป้องแปลงทะเลาะกัน มันเป็นเรื่องปกติของครอบครัวพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะ มันก็ต้องมีทุกบ้าน เรื่องจุหยุมหยิมหยิม เฮาก็อดทนเอา ซอยปรับซอยอันนี้ไปพี่น้อง จักหน่อยเฮาก็ถึงวันสุดท้ายเฮาแล้ว ก็คือเฮาก็เสียชีวิตแล้ว เบิดอายุขัยแล้ว ตอนนี้ก็ทนไป ยายก็อยู่สวนกับลุง สักพักยายก็มาอยู่กรุงเทพฯ เปิดร้านเสริมสวยอยู่กับลูกสองคน ลุงเพิ่นก็สิอยู่บ้าน ปลูกต้นมงต้นไม้ ดูแลสวนถ่า เพราะว่า เขาเพิ่นมานำเนาะ เพิ่นก็อยากเมือบ้านไว เพิ่นว่าเพิ่นมันอยู่นี่ ที่มันคับแคบ บ้านมันกว้าง บ้านมันโถ เพราะบ้านมันคับแคบ อยู่พุ้นบ้านมันกว้างพี่น้อง เพิ่นก็เลยว่า คันมาก็ให้ป้ามาผู้เดียว เพิ่นว่า ให้ยายมาผู้เดียว เที่ยวไปเที่ยวมาเอาพี่น้อง ก็อดทนสู้กันไป เรื่องที่มันผิดมันพลาดผ่านมาก็ ถ้าบ่จำเป็นก็อย่ามาเว้าให้เขาได้ยิน เฮาก็บ่ต้องไปรื้อฟื้นเรื่องเก่าของเขาหลาย ว่าซั่นก็สิมาผิดกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะชีวิตของยาย ณ ปัจจุบันนี้ยายก็ทุกข์มั่งสุขมั่ง ก็อยู่สองที่ อยู่อุบลแหน่ อยู่กรุงเทพฯแหน่ คันลงมากรุงเทพฯก็มาเสริมสวย เปิดร้านเสริมสวย เพราะลูกสาวไปเฮ็ดงาน เจ้าของก็เฮ็ดไปลูกค้า ถ้าเบิดลูกค้าแหน่ บางๆแหน่ ยายก็กลับไปอยู่อุบล เที่ยวไปเที่ยวมาค่ะพี่น้อง ชีวิตก็มีความสุขไปอย่างหนึ่ง คันเมืออยู่พุ้นก็ไปสร้างบ้านให้เพิ่น 5 ปีแล้วเนาะ อยู่อุบลเนาะพี่น้องเนาะ บ้านมันก็กว้างก็ขวาง มันก็น่าอยู่กว่ากัน แต่ว่ามานี่ก็คับแคบ เฮาก็ทนอยู่เอา เฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะ เฮามีกินมีใช้ก็บ้านห้องสี่เหลี่ยมแคบๆ เฮามีมื้อนี้ก็บ้านสี่เหลี่ยมแคบๆของเฮา เฮาก็บ่ต้องไปซีเรียส โอ้ย โทษค่ะ อยู่ บ่ต้องไปซีเรียส ทุกมื้อนี้ก็อยู่ไปเรื่อยๆค่ะ อยู่ด้วยความเชื่อ ไว้เนื้อเชื่อใจกันกับลุง ลุงเพิ่นก็เชื่อยาย ว่าอันนั้นอันนี้เด้อ สมควรบ่สมควร เพิ่นก็ฟังเฮาอยู่ เพิ่นก็ดีอย่าง เพิ่นบ่แม่นขี้เหล้าเมายาเนาะพี่น้อง ยายก็มีความสุขไป อยู่กับเพิ่นไป นี่ล่ะเขาว่าชีวิตบ่ทันสิ้น เฮาต้องดิ้นต่อไป ถ้าเฮาดิ้นไปแล้วเฮาเจอดี เจอคนที่ใช่ เฮาก็ตัดสินใจ ถ้าบ่ใช่เฮาก็บ่ต้องไปตัด เพราะว่าชีวิตเฮามันสิเสียเวลาไปเปล่าค่ะ นี่ล่ะเรื่องราวของยาย ก็ยายก็เว้าให้ฟังก็มีแค่นี้ล่ะ ก็มาคุยให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ยายโกศลคนบ้านๆ ก็มีเรื่องกินข้าวเว้าเรื่องเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ ก็คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็คลิปก็สิยาวเกินไปแล้ว ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ